กินเต็มอีกแล้ว นี่บวกสามไม้ติดแล้วนะ เอามาดิ player แปด banker ห้าเอาแดงดิครับเออเจ็ดแต้ม เอาอย่างนี้แดงดิครับ
Double kill.
สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมเฮียหลอบาคาร่า อี พี หนึ่งนะครับผมก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะครับผมว่าเฮียเป็นใครมาจากไหนอ่าเฮียก็เป็นนักพนันคนหนึ่งนะครับผมที่เล่นมาหลายที่ทั้งฮ่องกงมาเก๊าปอยเปตลาวนะผมเล่นมาหมดแล้วอ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้นะครับเฮียจะมาเล่นบาคาร่าโชว์อ่าถามว่าเล่นบาคาร่าแบบไหนตอบแบบชื่นใจว่าเล่นแบบบวกบวกเออแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมโควิดสถานการณ์แบบนี้นะครับผมเฮียบอกเลยเล่นอยู่บ้านปลอดทั้งโลกปลอดทั้งรัฐอ่าเดี๋ยวตายก่อนจะใช้เงินนะไปเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าบ่อนนะติดโควิดมาเออแล้วก็ใครเล่น Facebook ช่วงนี้ดูตามฟีดได้เลยว่าจะมีสูตรนั่นนู่นนี่ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะโปรแกรมแคปโปรแกรมแฮกโปรแกรมฮอนโอมมาชื่นใจเฮียไม่ใช่เออเฮียบอกเลยว่าในความเป็นจริงเฮียถามมึงจริงเลยอะมึงคิดเหรอว่าไอ้สูตรพวกนี้มีจริง เออไม่ต้องมาบอกเฮียนะพวกมึงไปตอบตัวเองเอาว่าสูตรมันมีจริงเหรอพวกนี้ แต่วันนี้อ่ะเฮียพูดมาขนาดนี้แล้ววันนี้เฮียขออนุญาตเล่นโชว์เลยแล้วกันกับ เอส เอ Gaming วันนี้เฮียขอเริ่มที่ห้อง ศูนย์สอง วันนี้ขอใช้ทุน หนึ่งหมื่น บาทเดี๋ยวมาปั่นดูกันว่าเฮียจะปั่นได้เท่าไหร่นะอ่ะใครที่อยากเล่นตามเฮียลองดูเฮียก่อนว่าเฮียเล่นไงเขาอยากเล่นตามเฮียเดี๋ยว add กันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวบอกให้ว่า add ไปช่องทางไหนนะเริ่มต้นเลยนะเฮียขอลงแดงก่อนเลยแล้วกันอ่ะเฮียบอกเลยเหตุผลที่ลงแดงนะ เหตุเพราะที่ลงแดงเพราะน้ำเงินมันวิ่งมาเยอะแล้วอ่ะเอ็งดูตรงนี้อ่ะเห็นเห็นไหมอ่ะเฮียว่ารอบนี้ สลับมาแดงแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันจากประสบการณ์ที่เฮียเล่นมานะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะลงแดงจริงหรือเปล่าเออมาลุ้นไพ่อ่ะเป็นไงเปิดป๊อกเก้าเฮียบอกแล้วไอ้สัตว์แม่งสลับทัวร์นี่เฮียบอกเลยที่ได้มานี่ไม่ได้ฟุกนะเฮียได้มาด้วยความสามารถล้วนๆเออระหว่างรอไพ่เรามาคุยกันเรื่องนี้ดิอ่ะอ่ะแป๊บนึงเฮียขอลงก่อนรอบนี้เฮียว่าเฮียต่อแดงอีกไม้แล้วกันมาแน่จากประสบการณ์อ่ะ เราเคยคิดไหมว่าเฮ้ยทำไมวะเราไม่ลองไปดูคนที่เขามีประสบการณ์จริงคนที่เขาเคยไปเล่นจริงๆว่าเฮ้ยเขามีการดูเหลี่ยมไพ่ยังไงก่อนที่จะไปเล่นเองลองมาแทงตามเขาดิว่ามันจะได้ตามที่เขาบอกเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูตานี้ว่าเป็นไปตามที่เฮียบอกเปล่าเดี๋ยวรอพนักงานเปิดไพ่แป๊บนึงเดี๋ยวรู้เลยไม่ต้องเชื่อที่เฮียพูดแต่ให้ดูสิ่งที่เฮียทำซาวมา Player สี่ Banker แปดเอามาดิครับผมซาวมา เออ อ่ะพอพอพอสองไม้แรกเป็นไงสองไม้แรกเดี๋ยวหาว่าสองไม้แรกฟุกก็เปล่าเฮียเดี๋ยวเรามาดูไม้ต่อไปกันรอบนี้ขอสลับเป็น player บ้างเพราะเฮียดูแล้วมาสองสลับสองอันนี้อีกรูปแบบ basic การดูไพ่นะที่เอาไว้ช่วยในการตัดสินใจในการแทงแต่ละตา ฟังเฮียดีๆนะมันแค่ความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงในการที่จะไม่ออกตามที่เราคาดหมายแต่มันเป็นเรื่องความเป็นไปได้ที่ไพ่จะออกแบบติดกันเฮียบอกเลยว่าไม่ต้องใช้สูตรให้แทงตามผู้มีประสบการณ์แทงตามเฮียก่อนเก่งแล้วพวกมึงค่อยไปแทงเองอ่าเดี๋ยวขอมาลุ้นไม้สามกันว่าจะเป็นบวกแบบที่เฮียพูดไว้เปล่าซาวมา Player เก้า Banker ห้าอ่ะเป็นไงอ่ะเฮียบอกแล้ว win ไปดิเออกินเต็มรอบนี้อ่ะกินเต็มอีกแล้วนี่บวกสามไม้ติดแล้วนะเอามาดิครับผมซาวมา เดี๋ยวไม้ที่สี่ไม้ที่สี่เฮียขอลงเป็น player อ่าต่ออีกรอบแล้วกันเพราะดูดิมันมาสลับคู่แล้วมันเปลี่ยนถ้าเป็นไปตามคาดนะรอบนี้เนี่ยออกน้ำเงิน ข้อดีนะเฮียบอกเลยข้อดีของการเล่นกลุ่มเฮียเฮียจะบอกเลยว่าสิ่งที่จะได้เป็นอันดับแรกคือต้องสนุกเว้ยเล่นเราต้องสนุกสองคือต้องได้เงินเพราะเออสนุกแต่ไม่ได้เงินเล่นทำไมวะเงินไม่ใช่กระดาษนะเว้ยเออเพราะฉะนั้นสิ่งที่เฮียจะทำคือความสนุกพร้อมเงิน เอาไม้สี่มาลุ้นกันซาวมา Player แปด Banker ห้าเอาแดกดีครับอ่านี่ไม้ที่สี่แล้วพวกเองดูดีดูดีทุกคนที่ดูเฮียอยู่ตอนนี้บวกสี่ไม้ติดฟังเฮียดีๆนะสี่ไม้ติดจากการดูเขาไพ่ตรงนี้เลยอ่ะ รอบนี้จะลงอะไรไม่ต้องสงสัยทุกคนดูจากเขาไพ่นะครับผม Player สอง Banker สอง Player สองรอบนี้ต้องเป็น Banker เพราะฉะนั้นเฮียขออนุญาตลงเป็น Banker ที่ สองพัน บาทนะครับผมและเดี๋ยวเรามาลุ้นกันกับไม้นี้ว่าจะมาตามที่เฮียบอกหรือเปล่าเพราะดูจากประสบการณ์แล้วนะครับผมที่เฮียเล่นมาอ่ะทุกคนสังเกตมันสลับมาอย่างนี้แต่เฮียคิดว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ไพ่มันจะตัดก็คือเอ้ยมันอาจจะวิ่งมังกร player ยาวหรือเปล่าไม่ชัวร์นะแต่รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันกับเกมนี้เอ้าซาวมาหน่อยแล้วลุ้นไพ่กัน เปิดแรกที่ player กี่แต้ม สองแต้มและที่ banker เจ็ดแต้มเอาอย่างนี้แดงดิครับ ซาวมา อ่าดีใจกันพอประมาณนะทุกคนตอนนี้ครับห้าไม้ติดแล้วอ่าห้าไม้ติดแล้วรอบต่อไปนะครับผมเฮียขอเดินไปที่แดงเหมือนเดิมนะครับผมอีก สองพัน บาทนะครับผมพอดูจากรูปเกมแล้วเนี่ยตารางหรือว่าไพ่เนี่ยก็ออกมาแบบคู่เนาะคู่สลับคู่เราก็ยึดตามเกมมาตรฐานเลยครับผมก็คือลงคู่ตามไปและเดี๋ยวมาลุ้นกันกับไม้นี้นะครับผมว่ามันจะเป็นแดงหรือเปล่าจะออกมาตามคู่สลับคู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งในมุมมองเฮียดูจากเกมแล้วคิดว่ามาแน่แดงมาแน่ เดี๋ยวมาลุ้นกันกับรอบนี้อ้าวมาลุ้นไพ่ ไป เอาละครับผมมาที่ player ก่อนเปิดแรกอยู่ที่ บอร์ดนะครับผม player และ ไอสัตว์ได้ banker สองแต้มมีเดี๋ยวมีมาลุ้นเปิดสามอ่ะ ไอสัตว์ player บอร์ดและที่ banker เอาเด้แม่ กูบอกเลยสัตว์สองแต้มยังแดกเหวี่ยงเฮงเลยสัตว์รอบนี้คือ เก่งอย่างเดียวไม่ได้นะต้องเฮงด้วยเฮียบอกเลยไอสัตว์แบบนี้แดกเอาสับมาหน่อยแล้ว หกไม้ติดทุกคนเงินสะสมตอนนี้จากทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ตอนนี้ปั้นเป็น สองหมื่น แล้วอ่ะทุกคนดูยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดด้วยเดี๋ยวเราไปต่อกันรอบนี้เฮียขอลงเป็น player แล้วกันตามเฮียมาใครอยากบวกๆแบบนี้หกไม้ติดอ่าเฮียบอกเลยว่าก่อนจะมาจุดนี้เฮียก็ชิบหายมาเหมือนกันเมื่อก่อนเป็นเด็กเล่นๆไงแทงๆไปเรื่อยเออแล้วก็มีเสียมีอะไรอย่างเงี้ยจนมีพี่คนหนึ่งเขาทักเอ้ยเอ็งแทงแบบนี้แบบไม่มีแผนนี่ว่าแทงแบบไม่มีการดูเขาไพ่ไม่รู้จังหวะตัดวันหนึ่งเขาว่าเรียกเฮียไปดูเขาก็สอนเฮียอ่านเขาไพ่สอนเฮียดูจังหวะตัดอะไร ในวันนั้นนะมีคนช่วยเฮียเช่นกันในวันนี้เฮียก็ต้องช่วยคนอื่นบ้าง แต่ตอนนี้ขอลุ้นไพ่ก่อนเซามา Player เก้า Banker ศูนย์อ่ะป๊อกเดย์สัตว์แบบนี้ได้อีกแล้วทุกคนเจ็ดไม้บวกบวกว่ะตามเฮียชั่วโมงนี้ใครจะสวนสวนเลยนะเฮียบอกเลยใครจะสวนสวนเฮียเลยตอนนี้ไพ่เฮียกำลังขึ้นเดี๋ยวเฮียลงแล้วขออีกไม้หนึ่งอ่ะขออีกไม้หนึ่งอ่ะ รอบสุดท้ายเฮียขอลงที่ player สองพัน บาทอ่าพูดถึงเวลาที่พวกเองได้เงินมาเนี่ยเฮียบอกเลยนะว่าเวลาพวกเองได้เงินมาแบ่งไปทำบุญแบ่งไปช่วยคนอื่นบ้างเอออย่างเช่นอ่ะวันนี้ได้พันหนึ่งเล่นขำๆอ่ะสมมติอ่ะทำทานหรือบริจาคอะไรก็ได้สักสองร้อยเองก็ยังเหลือแปดร้อยแต่เงินสองร้อยที่เองบริจาคไปเนี่ยเองรู้ป่าวว่าสองร้อยของแต่ละคนมันต่างกันที่เองให้เขาไปว่าอาจจะดีใจมากหรือว่าเป็นไปเป็นประโยชน์กับเขามากเอออันนี้เฮียแนะนำให้ทำนะมีมากทำมากการทำทานเนี่ยมีน้อยทำน้อยตามอัตภาพช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีอ่ะมาลุ้นให้กันอย่างไม้สุดท้ายแล้วซาวมา Player หนึ่ง banker บอร์ดไอ้ซานมาดูที่เปิดสามจะได้เท่าไหร่เก้าหลังเย็นเคบอร์ดสนิท banker หนึ่งไอ้ซาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะก็ถือว่าเสียไม้หนึ่ง สรุปวันนี้ เอส เอ Gaming บาคาร่ากับเฮียหลอนะครับผมด้วยทุน หมื่น นะครับเฮียปั่นไปได้ สองหมื่น บาทอ่าไม่ถึง สิบ นาทีนะอ่ะเองดูกันเอาวันนี้เฮียเล่นโชว์เป็นรูปแบบเทคนิคการเล่นโดยอ่านเขาไพ่ไม่ใช้สูตรใดๆด้วยย้ำไม่ใช้สูตรนะใครอยากเข้ากลุ่มเฮียมาเล่นด้วยกันมารับความฟินและความสนุกพร้อมเงินบวกๆแบบนี้กด add ตามลิงก์เข้ามาได้เลยรับรองว่าพบกับเฮียแน่ในห้อง วี ไอ พี เฮียหลอบาคาร่าสายเหลืองสายเขียวสายบาคาร่าหรือสายไหนๆก็กด add ตามเฮียเข้ามาได้เลยยินดีจัดให้นะครับเข้ามาเล่นกันรัวๆเลยนะครับผมรับรองว่าบวกบวกกันแน่วันนี้เฮียขออนุญาตลาไปก่อนและเจอกันในห้อง วี ไอ พี กับเฮียหลอบาคาร่าครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ